เลยมีชัคุณไง,นะณงนนหน้าคล้ายนะเห็นไหมหน้นาคล้ายๆอเลยเออมอใจเ่าต่อไปต่อไปอยา่าโอยเลยความจริงนะอันนี้นี่ชื่อชื่ออะไรคะชื่อ